สรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่วัดปทุมทอง ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร โดยนางจินดาไทยเทศ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร จัดกิจกรรม เนื่องในวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน ครบรอบ หกสิบสอง ปี โดยมีนางณภัชยามุสิกปาน อดีตพัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย การอ่านสารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน ครบรอบ หกสิบสอง ปี การมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้ปฏิบัติราชการครบ ยี่สิบห้า ปี ต่อด้วยพิธีทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป ถวายจตุปัจจัย พร้อมทอดพระป่าสามัคคี นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาระหว่างเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน กับกลุ่มผู้นำองค์กรตำบลวังบัว ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร โดยนางจินดาไทยเทศ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปส.ภาคหก เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอ เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอ และผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ร่วมกันลงพื้นที่ ส่งมอบอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด กลุ่มเสี่ยง จากสำนักงานปปส.ตามที่อำเภอได้มีการเสนอโครงการ เพื่อขอรับทุนสงเคราะห์การประกอบอาชีพ จากสำนักงานปปส.รายละ สองหมื่น บาท รวมจำนวน ห้า ราย ได้แก่ หนึ่ง อำเภอบึงสามัคคี จำนวน สาม ราย ส่งมอบวัสดุประกอบอาชีพให้แก่ อาชีพช่างซ่อมอุปกรณ์การเกษตร อาชีพเลี้ยงกบ และอาชีพรับจ้างทั่วไป สอง อำเภอลานกระบือ จำนวน หนึ่ง ราย คืออาชีพช่างตัดผม และ สาม อำเภอพานกระต่าย จำนวน หนึ่ง ราย คืออาชีพรับจ้างทั่วไป วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ที่ทำการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสหกรณ์ หมู่ที่ สาม ตำบลทรงธรรม อำเภอเมืองกำแพงเพชร สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร โดยนางจินดาไทยเทศ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมือง จัดการประชุมติดตามการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสหกรณ์ หมู่ที่ สาม ตำบลทรงธรรม อำเภอเมืองกำแพงเพชร เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานของกลุ่ม ตามที่ได้มีข้อหารือว่าจะดำเนินการต่อไปหรือไม่ ซึ่งหากจะดำเนินการต่อไป จะต้องอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการพัฒนาชุมชน การประชุมเป็นผลสืบเนื่องจากผลสรุปของข้อร้องเรียนการดำเนินงานของกลุ่ม ที่ปรากฏว่าการบริหารงานของกลุ่มไม่เกิดความเสียหาย แต่คณะกรรมการไม่ปฏิบัติตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน จึงต้องมีการขอมติสมาชิก ว่าจะมีการดำเนินการต่อหรือไม่ โดยที่ประชุมมีมติให้ยกเลิกการดำเนินงาน และให้สมาชิกที่กู้เงิน ส่งใช้เงินคืนทั้งหมด และรับเงินสัจจะกลับคืน ภายหลังจากสิ้นสุดสัญญากู้ ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งจะจ่ายเงินคืนปันผลที่ค้างจ่ายอีกด้วย วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนา ร้อยเอกสมหมาย สามารถ บ้านแสงตะวัน หมู่ที่ แปด ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร โดยนางจินดาไทยเทศ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดกำแพงเพชร จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ระดับจังหวัด ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน โดยมีนายอนุชาพัสถาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในกิจกรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร ขอจบการนำเสนอ สรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ